สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการของสำนักวิทยาศาสตร์ Ratchabandit Thai Sapha นะฮะ เราพยายามจะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยในงานเขียนทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็ผ่านมาแล้วทั้งหมดแปดตอนด้วยกันนะครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่เก้านะก็จะพูดถึงเรื่องการใช้เครื่องหมายวรรคตอนในงานเขียน นะครับ ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ อาจจะพูดกันได้หลายชั่วโมงกว่าจะจบแต่ว่า เพื่อไม่ให้มันยืดยาดเกินไปนะครับ ผมอยากจะขอแนะนำเพียงเรื่องสองเรื่องเท่านั้นหรือสามเรื่องอย่างมากก็คือว่าอันที่หนึ่งการใช้ขีดสั้น ในการแยกตัดคำนะฮะขีดสั้นนี่ภาษา ไวยากรณ์ไทยก็เรียกยัตติพังนะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่าไฮเฟนนะฮะ อันที่สองก็คือการเว้นวรรคเล็กนะฮะเว้นวรรคเล็กนี่ขนาดหนึ่งตัวพยัญชนะในภาษาไทยนะฮะอย่างเช่นตัวกอเงี้ยถือว่าเป็นมาตรฐานของการเว้นวรรค นะฮะ แล้วก็การเว้นวรรคใหญ่ก็สองช่องตัวพยัญชนะขึ้นไปนะครับเอาแค่สามเรื่องกันแล้วกันนะฮะความจริงมันยังมีเรื่องของการเว้นวรรค เลียนแบบ เครื่องหมายวรรคตอนในภาษาอังกฤษ นะฮะแต่ว่าอันนั้นมันจะลงรายละเอียดมากเกินไปแล้วบางครั้งมันก็อาจจะไม่จำเป็นนะก็ขอแค่ว่า สามเรื่องนะครับคือเรื่องการใช้ขีดสั้นการเว้นวรรคเล็กแล้วก็การเว้นวรรคใหญ่ แต่ตอนแรกนี่ขอเริ่มด้วยการใช้ขีดสั้นหรือยัตติพังนะฮะ จุดประสงค์ของการใช้ขีดสั้นก็คือเพื่อแยก ตัดคำนะฮะระหว่าง พยางค์ของคำนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการตัดแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะเรามีหลักเกณฑ์เอาไว้ว่า ควรจะแยกตรงพยางค์นะฮะไม่ใช่ไปแยกกลางพยางค์ยกตัวอย่างอย่างที่เห็นบนจอเนี่ยนะครับ คำว่าจิตวิทยาเนี่ยนะฮะเราควรจะเว้น ตัดคำแยกคำตรงคำว่าจิตกับวิทยานะฮะเอาขีดสั้นเข้าไปใส่ นะอันนี้ความหมายจริงๆก็หมายความว่าเวลามันสุดบรรทัดของการพิมพ์ด้วยการเขียนเนี่ย นะฮะพอเขียนจิตแล้วมันไม่มีที่พอที่จะเติมคำวิทยาเราก็ใส่ขีดสั้นเข้าไปแล้วก็ไปเริ่มวิทยาที่บรรทัดใหม่ นะฮะ แต่ถ้าบางคนใช้โปรแกรมประมวลคำนะ word processor เนี่ยบางทีพอพิมพ์จิตนะฮะ แล้วก็วิทยาเนี่ยบาง <coughs> ไอ้โปรแกรมประยุกต์บางอันเนี่ยมันอาจจะ ตัดให้เสร็จเลยนะฮะ คือใส่จิตแล้วก็ใส่ขีดสั้นเอาไว้แล้วเอาวิทยาไปเริ่มบรรทัดใหม่ให้เลยแต่ว่าจริงๆเราทำเองก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าจะไปตัดตรงหลังคำว่าวินี่เขาไม่แนะนำนะฮะเพราะถือว่าไป ตัดตรงกลางพยางค์นะฮะ จิตวิทยาวิทยาเนี่ยมันวอสระอิและตามด้วยทอยอสระอาใช่ไหมฮะถ้าเราไปใส่ขีดสั้นหลังวิเนี่ยถือว่าไม่ดีนะฮะผิดหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์นี่มันต้องตัด คำตรง ตรงพยางค์ตรงสิ้นสุดพยางค์หรือเริ่มพยางค์หมายความว่าตัดระหว่างพยางค์อ่ะไม่ใช่ไปตัดในกลางพยางค์นะฮะ ในจิตวิทยาเนี่ยมันมีสองพยางค์คือจิต กับวิทยาถ้าจะตัดก็ตัดระหว่างจิตกับวิทยาไม่ใช่ไปตัดอยู่ที่หลังจิหรือหลังวินะฮะ เอาอีกคำหนึ่งนะฮะประสบการณ์ อันนี้ก็เลือกตัดได้นะฮะเพราะว่ามันมีสามพยางค์ประนี่หนึ่งพยางค์ศพอีกพยางค์หนึ่งการเป็นพยางค์ที่สาม เราจะตัดตรงหลังประก็ได้นะฮะใส่ขีดสั้นไปตรงนั้นแล้วขึ้นบรรทัดใหม่นะเป็นศพการ นะแต่ว่าจะให้ดีก็ไปตัดหลังศพนะฮะมันจะได้ เอาคำ ประสบเนี่ยไว้ด้วยกันนะสองพยางค์ประกับศพอยู่เป็นคำเดียวอยู่ข้างหน้านะใส่ขีดสั้นแล้วก็ไปขึ้นการในบรรทัดใหม่นะอย่างนั้นน่าจะดูดีกว่าแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆจะตัดหลังประก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวอย่างอื่นอย่างเช่นคำว่าโอวาทก็ตัดคำที่หลังโอนะฮะใส่ขีดสั้นตรงนั้นเอาวาทเอาวาทหรือวาทะนี้ไปขึ้นบรรทัดใหม่นะฮะ สังเกตก็ตัด ตรงสังนะฮะหลังคำว่าสังหน้าคำว่าเกตใส่ขีดสั้นตรงนั้นนะฮะ อนุรักษ์ อนุรักษ์คณบดีเนี่ยเราก็ไปตัดตรง หลังอนุนะฮะ แล้วก็ตัดหลังคณะนะอันนี้เป็นคำที่เขาเรียกว่าคำสมาสในภาษาบาลีสันสกฤตนะเอามาใช้ในภาษาไทย ถ้าหากว่าไปตัดหลังตัวออ่างเนี่ยดูจะไม่เหมาะนะฮะนะเอาตัวอแล้วก็เอาใส่ขีดสั้นแล้วอนุรักษ์ไปไว้อีกบรรทัดหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ดีนะฮะ ถ้าให้ดีเนี่ยอนุมันควรจะอยู่ด้วยกันนะฮะเหมือนกับคณะบดีอ่ะนะคณะเนี่ยคอนอเนนเนี่ยควรจะอยู่ด้วยกันนะฮะ แล้วก็บดีนะไปไว้ใส่อีกบรรทัดหนึ่งนะอย่างนี้ถึงจะเหมาะนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้ขีดสั้นในการตัดคำที่ปลายสุดของบรรทัดนะฮะ ทีนี้มันมีเรื่องของการเว้นวรรคนะฮะ ภาษาไทยเนี่ยเราบางครั้งเราก็เขียนติดเป็นพืชนะฮะถ้าหากว่ารู้กันเนี่ยไม่ต้องเว้นวรรคก็ยังได้นะฮะแต่ว่า เพื่อให้มันดูงดงามนะฮะแล้วก็ให้ผู้อ่านเนี่ยได้มีโอกาสได้พักหายใจบ้างเราก็ควรจะเว้นวรรคเล็กน้อยนะฮะยกตัวอย่างสัก สองสามตัวอย่างกันแล้วกันนะครับอย่างเช่นว่า อย่างที่ปรากฏบนจอเนี่ยนะฮะสัตว์เลี้ยงมีหลายชนิด เว้นวรรคนะฮะเช่นแล้วก็เว้นวรรคสุนัขเว้นวรรคแมวเว้นวรรคแล้วก็ปลา นะฮะ หรือตัวอย่างที่สองนะ ชุมชนแถบนี้มี เว้นวรรค บ้านนาเว้นวรรค บ้านไร่เว้นวรรคเป็นต้น ที่จริงมีกับบ้านนานี้อาจจะติดกันไปเลยก็ได้นะไม่เสียหายอะไรนะฮะ ชุมชนแถบนี้มีบ้านนาเว้นวรรคบ้านไร่เว้นวรรคเป็นต้น นี่เป็นวรรคเล็กนะครับหนึ่งช่องตัวอักษร อีกตัวอย่างหนึ่ง พุทธกับไสยแตกต่างกันเป็นวรรค แต่ก็อยู่ร่วมกันได้ นะฮะ คำว่าเช่นหรือเป็นต้นเนี่ยนะฮะอันนี้มันคล้ายๆกับเป็นคำ วิเศษนะฮะ ส่วนแต่เนี่ยมันเป็นสันธาน นะฮะก็สังเกตเอาไว้ว่า เราจะมีการเว้นวรรค นะฮะเว้นวรรคเล็กนะฮะ ข้างหน้าข้างหลังเช่นนะฮะ ข้างหน้าเป็นต้นนะข้างหน้าแต่อย่างเงี้ยนะฮะนะครับ เพื่อเพื่อให้มัน อ่านได้สะดวกขึ้นนะฮะคนอ่านมีโอกาสที่จะหายใจได้ถ้าเขียนติดเป็นพืชเนี่ยอาจจะแยกไม่ออกว่ามัน มี ข้อข้อความหรือสิ่งของกี่อย่างนะฮะสมมุติว่าเราเขียนติดกันเป็นพืชนะในตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะสัตว์เลี้ยงมีหลายชนิดเช่นสุนัขแมวปลาอย่างเงี้ยนะฮะ นะ ก็ ไม่แน่เหมือนกันนะว่าบางคนเขาอาจจะนึกว่าแมวปลาอะไรเงี้ยนะเพราะมันมีเสือปลาอยู่ใช่ไหมฮะ เสือปลานี่มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะฮะไม่ใช่เสือ อย่างหนึ่งปลาอย่างหนึ่งนะฮะเสือปลานี่เป็นสัตว์ชนิดเดียวนะครับทีนี้สุนัขแมวปลานี่คงไม่มีปัญหานะจะจะเขียนติดก็ได้แต่มันไม่ดูแล้วมันไม่สวยงามนะครับก็แยกกันโดยใช้เป็นวรรคเล็กเนี่ยดีขึ้นนะฮะ เอ่อ จริงๆเนี่ยถ้าใครรู้ภาษาอังกฤษนะฮะ อันนี้ภาษาอังกฤษนี่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เอาเป็นตัวอย่างเส้นเลยก็ไม่ใช่นะฮะบางอย่างมันก็เลียนแบบได้โดยที่ไม่เสียหายอะไร ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คอมมาหรือจุลภาคนะฮะเอาไว้คั่น คำเพื่อแยกหน่วยออกจากกัน นะอย่างเช่นว่า สุนัขตรงกับคำว่า dog แมวตรงกับคำว่า cat ปลาตรงกับคำว่า fish เนี่ยถ้าเป็นตัวอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะบอกว่า animals are various นะ for example dog นะ cat fish อะไรเงี้ยนะฮะ ของเขาเนี่ยพอ dog cat fish นี่เขาจะมีคอมมาขั้นใช่ไหมฮะ นั่นแหละถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษหรือว่านึกภาษาอังกฤษได้ก็ลองเปลี่ยนจากคอมมาเนี่ยมาเป็นเว้นวรรคเล็กเสียก็เทียบพอจะเทียบเทียมกันได้นะครับนะเอาว่าที่ที่ไหนภาษาอังกฤษมันใช้คอมมาเนี่ยภาษาไทยใช้วรรคเล็ก นะก็ไปด้วยกันได้นะครับ อ่าทีนี้มาดูเว้นวรรคใหญ่บ้างนะเว้นวรรคใหญ่นี่สองช่อง พยัญชนะขึ้นไปนะสองหรือสามก็ได้นะฮะ อันนี้มีจำกัดตายตัวว่าเอาไว้ระหว่าง ประโยคนะฮะพอจบประโยคที่หนึ่งขึ้นประโยคที่สองเนี่ยเราก็จะเว้นสักสองช่องเรียกว่าเว้นวรรคใหญ่นะฮะ ตัวอย่างเช่น วิทยาการย่อมส่งผลกระทบต่อสังคมนี่จบประโยคที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ขึ้นประโยคที่สองเราก็เว้นวรรคที่สองช่องตัวอักษรอย่างน้อยนะฮะ บ้านเมืองจะเจริญหรือเสื่อมก็เนื่องด้วยวิทยาการ อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นง่ายมากเลยนะฮะ เว้นวรรคใหญ่เนี่ยเว้นระหว่างประโยคก็ลองนึกถึงภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะฮะภาษาอังกฤษในเวลาจบประโยคเขาจะ ใส่ full stop นะหรือ period นะ full stop นี่ ภาษาไวยากรณ์ไทยก็เรียกว่ามหัพภาคนะฮะ ถ้าคอมมาเนี่ยภาษาไวยากรณ์ไทยก็เรียกจุลภาค นะจุลภาคก็คือเว้นวรรคเล็กนะฮะมหัพภาคก็คือเว้นวรรคใหญ่นะฮะ แต่ว่าภาษาอังกฤษนี่ก็ใช้เป็นจุดจุดลูกน้ำนะฮะเรียกว่าคอมมาแล้วก็จุด full stop หรือ period นะฮะ เพราะฉะนั้นก็พอจะเทียบเคียงกันได้นะ ทีนี้มันยังมีรายละเอียดอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะว่า เราอาจจะนำ หลักเกณฑ์ของการใช้ เครื่องหมายวรรคตอนในภาษาอังกฤษเนี่ยมา มาใช้ได้แต่ว่า ผมจะไม่กล่าวถึงใครสนใจเดี๋ยวจะแนะนำหนังสือในตอนท้ายของตอนนี้นะว่าให้ไปดูหนังสือของราชบัณฑิตยสภาที่เขาทำเอาไว้นะขอแนะนำเพียงแค่สามอย่างนี้น่าจะพอแล้วสำหรับงานเขียนทั่วๆไปนะ เอาละทีนี้มันจะมีข้อเสียยังไงถ้าเราตัดคำไม่ดีนะหรือว่าเราไม่เว้นวรรค ให้ถูกต้องเนี่ยนะเอาลองตัวอย่างความกำกวมนะฮะเมื่อเราไม่ใช้ขีดสั้นที่ปลายสุดบรรทัดก็จะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่ามีข้อความ นะฮะซึ่งควรจะติดต่อกันไปว่าอย่างนี้นะฮะคนขายยาได้บอกเราว่า หล่อนได้ขายตัวยาที่ต้องการที่เราต้องการไปหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับบังเอิญว่าพอไปถึงคำว่าตัวเนี่ยมันติดมันสุดบรรทัดก็ตัดคำนะฮะ ถ้าสมมุติเราไม่ใส่ขีดสั้นหลังตัวเนี่ยก็กลายเป็นว่าหล่อนได้ขายตัว พออ่านแค่นี้เนี่ยก็นึกว่าเอ๊ะ คนขายยาคนเนี้ยสงสัยจะทำงานเสริมหรือยังไงนะครับไม่ใช่นะฮะความจริงมันมีคำว่ายาอยู่อีกบรรทัดหนึ่ง นะอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ใส่ขีดสั้นมันก็ทำให้เข้าใจผิดได้ใช่ไหมฮะกลายเป็นเรื่องตลกขบขันไปนะฮะวันจริงๆตรงนี้ต้องใส่ขีดสั้นทีนี้ถ้าไม่อยากใส่ขีดสั้นทำยังไงเราก็ตัดตรงหลังขายไปเลยไม่ต้องใส่ขีดสั้นแล้วนะหล่อนได้ขายนะแล้วก็ตัวยาที่เราต้องการไปหมดแล้วมันก็มีไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ นะฮะ แต่ว่าถ้าจำเป็นก็ควรจะใส่ ขีดสั้นเอาไว้นะเมื่อเมื่อรู้ว่ามันจะกำกวม <coughs> อ้าวทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ข้อความที่มันควรจะต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้นะฮะ หลังจากได้ดูรายการต่างๆแล้วเขาก็ปิดทีวีชั่วคราวเพื่อพักเครื่อง นะฮะ ทีนี้บังเอิญว่าพอไปถึงตรงคำว่าปิดทีวีชั่วคราวตรงชั่วเนี่ยนะมันหมดบรรทัดพอดีก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ก็เอาคำว่าคราวเนี่ยไปไว้อีกบรรทัดหนึ่งถ้าไม่ใส่ขีดสั้นยัติพังตรงนี้นะก็กลายเป็นว่าเขาปิดทีวีชั่ว ก็อาจจะทำให้เข้าใจว่าเอ๊ะมันมีทีวีดีด้วยหรือไงถึงได้มีทีวีชั่วไม่ใช่นะที่จริงมันชั่วคราว อย่างเงี้ยมันเป็นความกำกวมเป็นความที่ทำให้เข้าใจผิดเราก็ควรจะใส่ขีดสั้นเสีย ถ้าไม่อยากใส่ขีดสั้นก็ไปตัดบรรทัดตรงคำว่าทีวีนะตรงลงท้ายด้วยทีวีแล้วก็เอาชั่วคราวนี้ไปขึ้นใช้บรรทัดใหม่นะก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้นะครับ อ่าทีนี้มาดูความกำกวมอย่างอื่นบ้างนะฮะ ถ้าหากว่าเราไม่เป็นวรรคนี้เกิดอะไรขึ้น เออมันมีตำรายาโบราณนะซึ่งคนในวงการเภสัชเนี่ยเภสัชกรรมไทยเนี่ยเขารู้กันนะครับ เออคือคือ ลูกประคำดีควายรากขี้เหล็กนะฮะ ถ้าคนที่เขาเรียนมาทางเภสัชกรรมไทยเนี่ยเขารู้ว่าตัวยาเนี่ยมันมีส่วนประกอบเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นแหละ อย่างที่หนึ่งก็คือลูกประคำดีควายนะฮะ อย่างที่สองก็คือรากขี้เหล็ก นะฮะ ทีนี้คนไม่รู้เนี่ยไปแบ่งผิดถ้าไปทำยาอาจจะทำให้ คนไข้ตายก็ได้นะครับกินเข้าไปเนี่ยนะฮะนะบางคนก็บอกว่าเนี่ยเขาแบ่งเป็นลูกประคำ นะฮะ อันหนึ่งแล้วก็ดีควาย อีกอันหนึ่งแล้วก็อันสุดท้ายคือรากขี้เหล็ก นะอย่างนี้แบ่งเป็นสามอย่างอย่างเงี้ยผิดนะฮะนะแล้วก็ อย่าเอาไปทำยานะฮะ เกิดมีใครมากินข้าวก็อาจจะถึงตายอย่างที่ว่านะครับ อ่ะทีนี้ต่อไปนะข้อความโฆษณายาเนี่ยอีกอันหนึ่งเป็นเรื่องยาเหมือนกันนะจริงๆเนี่ยมันต้องเว้นวรรค เว้นวรรคยังไงก็เว้นวรรคหลังคำว่าแข็งแรง หรือหน้าคำว่าไม่มีโรคภัยเบียดเบียนนะข้อความมันควรจะเป็นว่ายานี้กินแล้วแข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนถึงจะถูกใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่เว้นวรรคอย่างเงี้ยนะคนก็อาจจะอ่านผิด เป็นบอกว่ายานี้กินแล้วแข็ง แรงไม่มี แล้วก็โรคภัยเบียดเบียน กลายเป็นว่ายาเนี่ยกินแล้วแย่เลยนะฮะนะ แรงไม่มีแล้วก็มีโรคภัยเบียดเบียนด้วยซึ่งไม่ใช่นะจริงๆยานี่มันต้องไปทางดีนะกินแล้วแข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน นะส่วนตัวอย่างที่สามที่ท่านเห็นอยู่บนจอเนี่ยผมขอไม่อธิบายนะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่อง เรื่องพิสดารไปนะครับนะก็ คิดว่าผ่านไปแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งอย่างที่เกริ่นเอาไว้ก่อนนะฮะคือหลักเกณฑ์การใช้เครื่องหมายวรรคตอนและเครื่องหมายอื่นๆนะฮะรวมทั้งหลักเกณฑ์การเว้นวรรคนะฮะหลักเกณฑ์การ เขียนคำย่อนะฮะอันนี้ถ้าใครสนใจนะฮะมีจำหน่ายอยู่ที่ Ratchabandit Thai Channel ก็ สั่งซื้อได้นะครับและถ้าจะแสดงความคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะก็อย่าลืมนะฮะขอให้ส่ง ข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะมาที่ สถานที่อยู่ทางอีเมลหรืออีเมล address ของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาอย่างที่แสดงเอาไว้นะฮะก็ขอจบการบรรยายในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ